อามีและอาซื่อนะ
อาหมี่ค่ะ
นี่ขี้มันจะขมหวาน
โครงใหญ่มากนะครับ
ขบวนไป
เกาะกันให้ดีนะ เจอแล้วครับแหล่งน้ำครับ
สูงมาก
ขาสั่นกันเลยทีเดียว
ไว้ค่ะไว้ค่ะ
โอเคจ้ะจัดไปวู้วู้ลึกเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีเช้าวันใหม่ก็ช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นสวนของ น้องอ้ำและน้องไก่นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะไปหาวัตถุดิบเพื่อที่จะไปทำอาหารในยามกลางวันนี้แต่ว่าที่สำคัญมีเซอร์ไพรส์ครับมาทักทายสาวงามซึ่งไม่ได้เจอกันนานครับ ปุ๊บปุ๊บใครเอ่ยค่ะค่ะจ้าจ้า
ค่ะ ค่ะจ้า สวัสดีค่ะ
โอ้น้องดา อามีและอาซื่อนะ
อาหมี่ค่ะคนนี้อาหมี่นะคะ
อ๋ออามี จ้าพอดีคล้ายกับน้องไก่มากเลยแยกแยะไม่ออกละใครเป็นใครแล้วเนี่ย
อ๋อ คนโตค่ะอาหมี่คนโตค่ะ
ครับ โอ้โหยังสวยเหมือนเดิมนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ครับเจอกันทั้งที มันธรรมดาเกินไปต้องมีสิ่งที่พิเศษมากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ
จะพาน้องดาไปหาของ <laughs> ในน้ำเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะว่าวันนี้จะไปที่ไหนกันบ้างแล้วทำอะไรกินกัน
ครับ จ้ะแล้วก็ ได้เลยครับไหวไหมครับเนี่ย
ไว้ค่ะสู้
โอ้โหจ้ะไม่ได้เจองานก็ลุยกันดีกว่าเนาะ
ๆ ค่ะ
ครับ ทักทายค่ะข้าจาครัวคุณนุเอี้ยง
สวัสดีเจ้าค่ะข้าจา
เป็นไงมั่งน้องสาวของเรา
น้องสาวของเราสวยกว่าเดิมนะ
สวยกว่าเดิมอีกนะเนี่ยตกใจหมดเลยใช่
ผอมลงเยอะเลยนะ
หวานนะ
น้องบอกว่าอ้วนโอ้แต่ไม่ใช่เลยนะครับโอ้โห อ่ะทักทายน้องอ้ำสวัสดีครับ
ครับ
นี่อุดูธรรมา
ครับผม
ครับ วันนี้จะขอให้น้องอ้ำเป็นหัวหมูในการไปหาวัตถุดิบในน้ำกันเนาะ
ครับผม
ครับแต่เราจะไปหาวัตถุดิบเพิ่มนั่นก็คือกุ้งโอ้โหจัดไปนะ
ใช่ครับ ครับผม
ครับ นี่ก็เป็นคอกวัวควายของน้องอ้ำนะครับมีเกษตรกรไฟแรงนะ เป็นวิถีชีวิตที่น่าค้นหาจริงครับนะครับ ทักทาย อีกคนหนึ่ง สวัสดีเจ้าค่ะข้าจ้าโอ้โหน้องไก่พี่แยกแยะไม่ออกระหว่างน้องดากับน้องไก่แล้วตอนนี้
อ๋อสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะจ้าค่ะ
<laughs> เหมือนกันมาก ถ้าบอกว่าเป็นฝาแฝดนี่เชื่อเลยนะครับ
ก็อาซื่อค่ะ
อาซื่อคือคนเล็กนะ
พี่ดาก็อาหมี
จ้ะ
ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้เตรียมวัตถุดิบกันก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันแล้วนะโอ้โห
ดูใกล้กันเหรอเหมือนกันเลย
ขอขอขอสาวๆอยู่ใกล้ๆกันหน่อยสิพี่แยกแยะไม่ออกแล้ว <laughs> นี่ครับคนซ้ายคือน้องดาคนขวาคือน้องไก่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
คนโตนะคะสุดท้อง
ครับ โอ้โหจ้ะ โอ้โหนี่คือชาวบ้านไปดักแน่งมาที่ฝายนะครับ
ค่ะ
ปลาปลาสร้อยครับ
อ๋อปลาสร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำกินกันนะครับเพราะว่าเราจะหาวัตถุดิบเพิ่มเติมกันอีกนะครับ
ค่ะ
โอ้
อันนี้แบบมีกลิ่นขี้ได้ ตัวนี้กลิ่นทั้งขี้ได้
อ๋อ
อันนี้ขี้มันจะขมหวาน
ครับครับ เดี๋ยวเราเอาไปทำกินกันเนาะ
ครับผม
ทอดกรอบก็ได้ย่างก็ได้นะ
ครับย่าง จีแล้วก็มายำครับ
อ๋อจีและยำดีกว่านะได้เลยครับจัดไปนะพี่ชายไปดักแน่งมาเมื่อวานแล้วนะ
ครับผม
คือเอาไปวางตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแล้วก็เช้านี้คือมาปลดเนาะครับอืม นี่ออกแล้วครับ โอ้โห สวยๆเลยนะครับไซส์กำลังดีเนาะ ครับ ปลาแม่น้ำธรรมชาติจะแพงนะครับนะครับ
คุณยังมาเดินถูก
มาตา
เออยังไม่น่าจะพูดอยู่น่ะ
哎呀，就过，那那
น้องมาน้องมามาพูดในทูบอ่ะ
来全部。
โอ้นะวันนี้ก็พอจีแล้วนะ ปลาธรรมชาตินะครับ ครับเดี๋ยวเราจะใช้โฟคันนี้ลุยกันนะครับ เดี๋ยวมาขนของกันก่อน โอ้โหเพิ่งสังเกตนะครับเพิ่งเห็น โอ้โหซากอารยธรรม โครงใหญ่มากนะครับ
น้องบัว
เป็นโครงวัวนะ ไปขนของกันดีกว่าครับ คันนี้
เอาปากกาไปตัวประกอบกินนะ
ลุยกันก่อน
ได้
ครับ
ได้พี่นั่งหลังนั่งหน้าก็ได้
สาวๆนั่งหน้าเลยจ้า อ่ะพร้อมลุยกันต่อนะครับ
สาวๆนั่งหน้าเก็บแรง ไปซ้อนกุ้ง
เก็บแรง ใช่เพื่อที่จะทำอาหารให้เราในยามกลางวันนี้นะส่วนเราก็
ฝ่าย ระวัง
จะถ่ายทำให้เพื่อนได้รับชมนะครับ
ฝ่ายมีนิดนิดสามโล
สามโลเอง
อ้ามบอกว่าสามโล
ได้เลยครับอ๋อฝั่งซ้ายนี่กำลังต่อเติมนะครับต่อเติมบ้านใช่ไหมครับบ้านสวนเนาะ ครับ แล้วก็ ขนของขนอะไรไว้ที่รถแล้วก็จะไปลุยกันต่อแล้วนะครับ วันนี้ได้สาวงามสองคนเป็นสีสันเลย ครับ คุณเองสบายนะวันนี้มีคนทำอาหารให้
สาวเท่าหนึ่งคน
<laughs> ครับ โอ้โหคุณเองระวังนะ
ก้มต่ำ
<laughs> ก้มต่ำก้มต่ำหน่อย
น้องควาย
ครับ ครับก็เป็น วิถีชีวิตของน้องอ้ำนะครับ
ค่ะ
เกษตรกรไฟแรงของเราในวันนี้นะครับ ก็อยู่กับธรรมชาติอยู่กับวัวควาย แล้วก็หาของป่านะครับ แต่รอบนี้หาของในน้ำกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ครับ แล้วก็นั่งหลังกระบะเพื่อที่จะได้เสพบรรยากาศสวยๆในวันนี้นะครับ
ใช่
วันนี้ท้องฟ้าก็ค่อนข้างจะเป็นใจหรือเปล่า <laughs> มาลุ้นกันอีกทีนะครับ
ต้อนรับน้องดา
ครับ ตามน้องอ้ำไปนะครับไปตัดไม้กันก่อน โอ้อันนี้เป็นสวนยางเหรอครับน้องอ้ำ ว้าว มีสวนยางพาราด้วยนะครับ อืม ครับ เราก็จะมาเอากระบอกไม้ไผ่นะครับ เพื่อที่จะทำภาชนะ คิดว่าเมนูในวันนี้มีหลามแน่นอนครับ นี่ ตัดไม้ไผ่กันก่อน ได้ไหม ไปแล้วนะครับ โอ้โห วันนี้เมนูหลามแน่นอน
ไม้ไผ่ก็ไปแล้วรสชาติ
ครับ น้องดาชอบกินอาหารป่าไหมจ๊ะ
ชอบค่ะ
ชอบนะครับ ก็ต้อนรับการมาเยือนของสาวงามของเรานะ ไม่ได้เจอกันนานมาก พากันไปลุยเลยดีกว่า
นานจริงๆนานหลายเดือนเลย
<laughs> ครับ
มาก่อนเนาะ
แบกไม้ไผ่กันก่อน
ขบวนไป
ครับ
ขบวนรถออก ไม้ไผ่
อ้าวน้องดาเปลี่ยนใจอยู่ข้างหลังรถเหรอ
ฮะ ใช่ค่ะข้างหลังบรรยากาศดีกว่า
อ๋อจัดไปครับมา อือหือ
พี่นกเอียงขาไหวหรือเปล่า
จ้า บ๊ายบาย
เอ้ย
ระวังต้นงิ้วนะจ๊ะ
จ้ะ ครับทางก็จะโยกเยกโยกเยกนะจ๊ะครับโอ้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 เกาะกันให้มั่นนะครับ แล้วไปแล้ว โอ้โอ้
อยู่ป่าอยู่ดอยก็จะประมาณนี้
รักของมุมนี้
จ้ะ ระวังนะครับ เกาะกันให้ดีนะ แล้วไปแล้ว
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
เนาะ โอ้สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดนะครับ
ใช่ค่ะ
ไป โยกเยกโยกเยก โอ้
เก็บสับปะรดข้างบน
ครับ ข้างบนนู่นเป็นสวนสับปะรดนะครับ โซนนี้น้องดาเคยมาไหมครับ
โซนนี้ยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยมานะ
ใช่ค่ะ
ปกติก็มาเที่ยวหาน้องสาวก็ที่บ้านที่สวน
ใช่ค่ะที่บ้านแล้วก็ที่สวน
อืมโซนนี้ครั้งแรกโอ้ระวังระวังนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่นั้นนะ
ระวังหัวนะจ๊ะ
ต้องใช้ความสามารถหลบกิ่งไม้ดีๆนะจ๊ะสาวครับ
หัวต้องเร็วนะคะวินาทีนี้
ใช่
หัวใครหัวมันนะ
ครับอ่ะระวังเนอะนี่ไปแล้ว
โอ้ยสับปะรดเยอะมากเลย
เยอะเข้ามาแล้วนะเนาะ ส่วนนี้ละมั้ง
ครับโอ้หลบด้วย
น่าจะ
ต้องหลบต้องหลบ สวนสับปะรดนะครับของนี้ครับ โอ้ ก็จะถ่ายทำลำบากนิดนึงนะครับ <laughs> ชาวบ้านกำลังเก็บสับปะรดกัน
ไส้โกยอะข้างหลังอะ
ครับ โว้โว้โว้
โอ้นี่ใช้ขนวัวขนควายเลยนะพี่เดีย
ครับ
ดูดู นี่
สังเกตว่าจะมีมูลสัตว์ด้วยนะครับเพราะว่าใช้ขนวัวควาย
แอบลองไปชิดมีฉี่ด้วยนะ
แล้วก็มีตัดข้าวโพดด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำ เป็นอาหารนะครับไปโม่ไปบดให้เขากินนะครับ ระหว่างทางก็มีสวนยางด้วยนะครับ สวนยางพารา ฟางข้าว ครับ ก็จะ ผ่านสวนของชาวบ้านนะครับ
ข้างนี่สวยนะ ผมสับปะรดข้าวโพด
น้องอ้ำแวะมาเอาสวิงหรือว่าหิงภาษาเหนือนะครับ กับบ้านญาตินะ
เป็นหินที่ใช้สองคนเหรอ
ครับ
หินใหญ่
อุปกรณ์การหากุ้งหาปลานะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นงี้นี่เอง
อ๋อ
โอ้แปลกตาน้องอ้ำ
โอ้
อันนี้หิงของอาขานะครับเนี่ย
มันใจครับคนเมืองนะครับ
อ๋อคนเมืองนี่เหรออ๋อจัดไป
โมดิฟายเอง ใช้เหล็กเป็นกรอบ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับสาวๆครับ
ไม่เคยเห็นน้องดาเคยเห็นก็
ไม่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวอะไรตรงไหน
เดี๋ยวเราจะได้เห็นวิธีการหากุ้งหาปลาวิธีนี้แล้วนะครับ
ต้องเกาะกันสองคน
ใช่
ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โห
รอชม
เป็นหูหน่อย
เป็นไงบ้าง
ความซิ่ง
น้องอ้ำขาซิ่งนะครับ
เกินร้อย
ครับ ไปแล้ว
ต้องหลบให้
ลบ
ใช่ต้องหลบดีๆนะครับไปเลย
กำลังเคยหันหิงใหญ่ขนาด
ใช่แปลกดีครับ
แม่ตุ่มข้าว
หลบด้วยหลบด้วยอ่ะ โอ้พลังวัยรุ่น
โอ้เจอฝาละ
ฝ่าย
น้ำแห้งแล้ว ถ้าน้ำเยอะเราจะหากุ้งมาได้อ้ำบอก
ครับ
โอ้โห
โอ้
ใจเย็นกันครับ
โมเรียงทำไมปลิวอย่างนี้ล่ะ
ต้องถือ
โมเรียงกับน้องดาปลิวแล้วครับเอา
ต้องทำกบแล้วก็ต้องกรอ
ระวังหัว
นี่มัน
พาน้องดาวมา adventure นะ
ใช่ค่ะ
ต้อนรับการมาเยือนอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ
ด้วยความตื่นเต้นนะ
ตรงนี้แหละมั้ง
ครับ
น่าจะถึงนะค่ะ
อ๋อบริเวณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับ โอ้เจอแล้วครับแหล่งน้ำ
สวยเนาะ
โอ้โหโว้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 ใจเย็นๆนะ ก็จะมีไร่ข้าวโพดตามรายทางนะครับ
มาละ
โอ้
ว้าว
อะไรนี่
ฮะอย่าบอกข้ามสะพานตรงนี้นะ
God
โอ้ใจเย็นใจเย็น
จะไปเหรอ
หวาดเสียวหวาดเสียว
อุ้ยเสียวว่ะ
เดี๋ยว
โอ
โอ้
ว้า
หวาดเสียวนะน้องดาครับ
อุ้ยเสียวว่ะ
ครับอ่ะ ผมยังเก็บบรรยากาศ
โอ้ my
สูง
หน่อย
god
สูงไม่สูง
ครับ
สูงมาก โอ้โห
น้องเขยต้อนรับน้องดา
โอ้โห น้องเขยโหดอ่ะ
นี่ดู สะพานแบบแคบมาก
พานแบบ
ครับ แล้วก็ทางข้างหน้านี้
แล้วก็ดู
ค่อนข้างจะเละ
ถนน
ถึงนะ
ใช้ได้นะครับ
ถึงนะคะ
ฮะอย่าบอกจอดตรงนี้นะ โอ้ขาซิ่งมากน้องอ้ำ <laughs> กระเพาะลำไส้ปั่นป่วนมาเลยนะ <laughs> สามคนเรา
เกือบปิว
ครับ น้องดาวว่าเกือบปิว
พี่กระปิว
<laughs> ครับ
โอ้ยระวังนะจ๊ะ
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นครับ
นะคะ
เสียวมาก
ข้างหน้า
ตรงคุณอาจจะมีกุ้งก็ได้ดา
ได้ไหมเนี่ย ถนน
ครับ
โหดอ่ะน้องเขยอ่ะโอ้โห
<laughs> น้องเคย น้องเคยพา
สายโหด
พาน้องดาวมารับน้อง
เอาพี่
<laughs>
รับได้แบบหื
เป็นไงบ้าง
ม สุดจริง
ท้องไส้ปั่นปวดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เกาะกันดีๆนะครับดูครัวคนนี้ยังไง <laughs> ขาสั่นกันเลยทีเดียว
เกาะแน่นๆอย่าบอกว่าไต่เขาขึ้นบนนะ
ครับ ฮะใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่ไม่น่าจะใช้แล้วโอเค
อ๋อหาที่จอดก่อนโอเค ครับ ไม่ธรรมดาครับทีมนี้ครับ
โหนึกว่าอยู่อีกโลกมิติ
ครับ ว้าว
ยังหาทางลงไม่เจอ
ครับตรงนี้ที่เราจะหากุ้งนั่นก็คือ แม่น้ำคำนะครับไหลมาจากหัวแม่คำนะครับ เป็นหมายที่น้องอ้ำพาเรามานะครับ ก็ธรรมชาติวันนี้ดีเลยว่าอากาศสดใสนะครับเหมาะกับการหากุ้งนะ ก็มาลุ้นกับพวกเรานะครับ ว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือมาทำอาหารยามกลางวันนี้นะครับ
ไป
ซึ่งสาวๆก็ <laughs> ก็เพราะแบบลำไส้ปั่นป่วนกันทั้งหมดเลยนะ
ลงตรงไหนให้อ้ามน้ำค่ะ
ครับอ่าน้องดา น้องไก่เป็นไงบ้างจ๊ะไหวไหม
ไว้ค่ะไว้ค่ะ
โอเคจ้า <laughs> ไปเลยครับนี่อุปกรณ์ผมชอบมากเลยโอ้อย่างนี้เลยนะครับ
โอ้เป็นกำลังใจหันนี่
ไปแล้ว ครับ ลงได้ไหมจ๊ะลงได้น้องไก่
ไป
ปล่อยเลยปล่อยเลย
อ่ะ ดาระวังจ้าพี่เป็นห่วงความปลอดภัยจ้ะ <laughs> ลองลื่นนะจ๊ะ ไปนะครับ ลองลื่นนะจ๊ะสาวๆครับ
ฉันน่าจะลืมก่อน
ครับเพราะว่าคุณเองนี่จอมลื่นนะครับ ไปแล้วอ่าได้ได้ได้ไหวไหวครับ น้องอ้ำก็เป็นคนในท้องถิ่นจะรู้ หมายดีนะครับอ่ะ
โอ
โอ้เป็นไงบ้างเอ่ย
้
ว้าว นี่ สุดยอดครับ
เราจะหาก่อน
ครับแล้วเราจะมาทำกินกันตรงนี้
แล้วจะมาทำอาหารที่นี่
ได้เลยน้องอ้ำชอบมากเลยครับ
ครับผม
ปกติมาหาปลาหากุ้งกันตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ทำกินกันตรงนี้เลยค่ะ
โอ้โห ทำกินกันตรงนี้เลย
ใช่
จัดไปครับ อ่ะ เดี๋ยว Beerทริปจะ ลุยให้เพื่อนรับชมนะครับ
ทำกระบอกเอาไว้เก็บกุ้ง
ครับ
<laughs> พอดีลืมเอาคอกมา
ครับ
วันนี้เราจะไปหากัน
โอ้น้ำนะ
เซลฟี่สามร้อยหกสิบองศานะครับกับ น้ำแม่คำครับ ครับ คุณเองจะลองหว่านแหเหรอ
โกมาแตกอีกฮะ
ไปลองดู
ไป
นี่พอได้พอได้พอได้
โอ้ กัน
พอได้พอได้
ก็ได้อยู่
ปรากฏว่าติด
ติด แห่ปากกลางชอบติดนะ
ครับ ไม่มี
ตาตาตาบอด
ครับ
ตาตาบอด
เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้น้องอ้ำกับน้องไก่เป็นคนหาให้เนาะส่วนน้องดาจะเป็นแผนกเก็บให้นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เก็บอาหาร
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันตรงนี้เลยนะครับแต่ที่แน่วัตถุดิบต้องได้ก่อนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะวัตถุดิบ
ครับ
ผมมือนะ
อุปกรณ์ใส่กุ้งนะครับ นี่
พายุเอา
ครับ
นี่นะคะ
ได้แล้ว
<laughs> นี
เอาไปฝากกุญแจรถ
่ใส่ปลาข้างใน
ครับ
จอมหลังเลย เดี๋ยว
ได้ไหมเอ่ย
ได้
ไหม
ฮะได้เหรอไหน
ได้เหรอ อุ้ยนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
อุ้ย
ปลาตาบอด
ปลาตาบอด อันนี้ปลาอะไรปลาซิวหรือเปล่า
ปลานี่อร่อยนะเอาหมก
ได้เฉย
เอาหมกเอาหมกเอาหมก
เก็บเก็บเอาเอาเอาครับเอา
นี่นะคะ
เราได้วัตถุดิบแล้ว
ต่อไป
โหลดแล้วโหลดแล้วใจะเย็น
ได้แล้ว มาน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 
โอ้โหตัวแรกครับ
โอ้
ยกนิ้วให้
เอาไป
แจ๋วแจ๋วแจ๋วแสดงว่าอุดมสมบูรณ์ครับ
ได้แล้วหนึ่งตัว
โอ้คุณยังได้เฉยเลยอ่ะ
อันมาปลาตาบอด
แหมไม่ธรรมดานะคะพี่เอี้ยงเรา
ใช่ ครัวคุณเอี้ยงวันนี้เป็นอะไรนะ
เก่งจังเลยอ่
top form อยู่คนเดียวละ
แสดงว่าปลา
ครับ
ะ
เยอะ
อ่าหาอีกหาอีกไง
เจอชนิดเรียกว่า หงอก เดี๋ยวเจอบ่ไหวนะขอเจอ
ครับ โอ้ลึกเหมือนกันนะน้องอ้ำ
ตรงนี้จะลึกหน่อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะตาม น้องอ้ำและน้องไก่ไปนะครับน้องดาลงมาด้วยเหรอ
ลงค่ะ
ลงสิแผนกเก็บ
โอเคลงกันหมดเลย
ลงค่ะ
อาหาร
จัดไปโอ้โหลึกเหมือนกันนะเนี่ย ครึ่งตัวครับ
เบาๆ
ไป ลุยต่อครับ
เบาๆนะคะ
โอ้
ถ้าไม่ถึงคอคือไม่ลึกค่ะ
ไป ครับ
อันนี้เบา
น้องดาระวังปิวไปกับน้ำนะจ๊ะ
ค่ะ
วิธีการหากุ้งก็จะใช้สวิงเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะจับสองด้ามสองด้านนะครับ
ต้องเขย่าเขย่าเขย่า
ครับอ๋อขยับแบบนี้เหรอ
โอ้ได้ไหม
ครับ
ยังครับไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆ
โอ้ถือว่าแปลกนะเนี่ยวิธีการหากุ้งวิธีนี้นะครับ ว้าว ได้ไหมเอ่ยครับลุ้นลุ้นลุ้นครับ
เอาคือเอาเรือ
อ่ะ ได้ไหม โอ้ตื่นเต้นครับ
นี่ได้แล้ว
โอ้ได้แล้วได้แล้วไหนดูหน่อยหน่อย
นี่
อันนี้นี่
นี่ไงนี่ไงปลาไหล
โอ้ปลาปลาลานงูปลาลานงูเดี๋ยว
ปลาลาด
ปลาลาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องดากล้ากำมา
โอ้ อย่าจับอย่าจับ
ว้าวอันนี้ปลากระทิง
หลังมันจะเป็นใบเลื่อยนะครับต้องห้ามใช้มือจับนะ
เอาเลยดาวซุกเลย
เหมือนงูมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ใส่เลย
เดี๋ยวเอาใส่กระบอกไม้ไผ่ก่อน ไม่ได้อย่าจับนะจ๊ะอย่าจับเอาใส่กระบอกไม้ไผ่ครับ
มันจะบานเข้าสิ
มาผมใส่
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
บาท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 
มันจะบาดมันจะบาด
แต่ล้ำ
ว้าย
โอ้
อ่ะ
โอ้โห
อาจิปิดหูไว้
ระวังระวังระวังโอ้โหมันมัน
เดี๋ยวให้มันลงน้ำ
ใจเย็นนะ
รวดเร็วมากเลยอันนี้ก็ปลาหลางูเหรอครับตัวเล็กๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ลูกมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนไปแล้ว
โอเค
อ่า
ว้าว อุ้ยตื่นเต้นมาก
อันนี้นี่ลูกมัน
ปล่อยไหม
เอาละ กุ้งกุ้ง
นี่นี่
อ้าวมีกุ้งแล้วขอดูหน่อย
กุ้งกุ้ง
ปรุงเลย
จ้าน้องไก่
นี่ค่ะ
ว้าว
ว้าวเราไม่อดแล้ว
ได้แล้ววัตถุดิบของเรา
โอ้ โห
อ่ะน้องน้องดาเก็บหน่อยครับ
เนี่ยปลาลาดน้อย
ปล่อยสู่ธรรมชาติ
เก็บไปเหียเอา
ครับ
ปลาน้อยล่ำ
โอ้ยไม่ชิฟ
น้องดาตัวนี้ลึกนะจ๊ะครับ
ตรงนั้นลึกเชี่ยว
เดี๋ยวเอาตั้งหน้ากันได้เดี๋ยว
โอ้โหตัวนี้ลึกนะครับตัวนี้ลึกอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นมา
ดูไปที่ <laughs> ลึกลึก
ตะกี้ลงไปกับนี่ลึกอ่ะ
สาวๆอยู่บริเวณขอบๆไว้นะเพราะมันลึกครับ
แม่น
ไปที่ส่งตัวไป
ตะกี้เดินลงไปย่ำคนเดียวเลย
ครับ
ปุ่นปุ่นปุ่น
ออกไปแล้วไปแล้วอ่ะไปไปแล้ว
ส่งตัวไปที่
กี้เดินลงไปย่ำ
ครับ
ปุ่นปุ่นปุ่น
ออกไปแล้วไปแล้วอ่ะไปไปแล้ว
เขย่าเขย่า
ยาวปุ๊บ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  ยาวปุ๊บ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 
โอ้ ห่างหายจากการหาของธรรมชาตินานมากเลยอ่ะ ครับ
มีทรายเนาะบ้านเราเป็นหินนะตอนนี้เป็นทราย
นุ่มด้วยเนาะ
นุ่ม
มีไหมเอ้ยยังยัง
นุ่มนะ
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจ้าอ๋อปลาเล็กปลาเล็ก
งูเล็ก
ปลาซิวแล้วก็ปลางู ปลางูเล็กนะไม่ใช่ปลิงนะ <laughs> ร้อนนึกว่าปลิงไม่ใช่นะครับอ่ะ แต่ปลาเล็กเราก็ปล่อยไปก่อนเราจะเน้นกุ้งนะครับแต่ว่าพอดีได้ปลากระทิงนะครับหรือปลางู
ต้องปิดดีๆนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวถ้าหายนี่โดนด่าแน่หนู
<laughs> บ้านน้องดาเรียกปลาชนิดนี้ว่าอะไรครับ
ปลานี่เหรอ
ครับไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจอ่ะชื่อแบบเยอะมากเลยเขาเรียก
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ ครับ ถ้าถ้าคนเมืองเหนือเรียกว่าปลาหลาดงู
ปลาหลาดงู
อ่าถ้าภาษากลางเรียกว่าปลากระทิง
มันจะคล้ายๆแบบปลาไหลเนาะ
ใช่คล้ายๆแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีใบเลื่อยอยู่ข้างหลังห้ามใช้มือจับเด็ดขาดไม่งั้นมืออาจจะได้รับบาดเจ็บได้ครับ
อืม
อ่ะตามน้องอ้ำน้องไก่ไปครับโอ้
ระวังจับกล้องดีๆนะจ๊ะ
ครับ โอ้โอ้โอ้
ไม่มี
เราเรา อือ อากาศร้อนๆมาหาปลาอย่างนี้สุขมีความสุขมากครับ เย็นๆเลย ครับ มาแล้วครับ
ตรงนี้จะเป็นหิน
ใช่จะมีทั้งโซนหินและโซนทรายนะครับ